สวัสดีค่ะ ตอนนี้ พามิกะ
อาจจะได้จะได้น้องตู้เย็นไง
เออ อุซิเตีย
Joo, tämä on kyllä ihan hyvä juttu.
อันนี้ถนนบ้านเราได้ถนนใหม่นะคะ หน้าบ้านเราเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
ดังเลย
ไป
เฮ้ย
ขับขี่สะดวก ถนนใหม่ เอาวิ่ง
Kohta tulee vähän masulla Hämeessä.
เดินออกกำลังกาย เดินนอร์มาดิ
En tiedä.
ไปเดินไปดู เขาสูบน้ำ มีกะอยากเห็น สูบน้ำ สูบน้ำใส่ ใส่นี่ ผัก <laughs> สูบน้ำ เขาปลูกผักนะนี่ กัสวิก กัสวิกอยู่ไหน
Joo.
สนใจ กิโนสตา
Kyllä ainakin koneet kiinnostaa, joo.
กำลังทำก๋วยเตี๋ยวไก่ ซี่โครงไก่ ซื้อซื้อหม้อมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่
អាយ ខ្ញុំគ្នា និយាយ ដើមគ្នាស្រែកដែរ ទៅ
เดี๋ยวมาแน่เนี่ยได้แล้ว นี่อย่ามาลวกนะ
ហូប មើលតែ ไปហូប
เสร็จแล้วเอาจะได้ตัก
កើតកទូញเลย
เดี๋ยวสิจะได้
จำ เมื่อไรตัวชาบูที่มักจามเตอร์เซฟ
ណា
จานเลย
តាតាំងតង់ស្ដាប់បៃគោពូគោនើឃើញពូគោគេប្រាប់តែវាហេល
ที่จะนับเอาเองแล้วกุ้ยมือเลย <laughs> ที่มาเนาะไอ้ตัวบอยกุ้ยมือเลย
อ้าวลืมเปิด
ที่มาเนาะกี้เนาะรังเหาะยัวเหาะยัวเลยบายเฮ้ยบายตีตัวจอย
ដោយទេបងប្អូន ច្រើន
อ่ะแม่โยใส่จะแช่ให้เลย
តែវើងមិនមើលជួយគេទេតែ។
เจียวเจียวเมียน้อยลูก
ทางหน้าไป
ว้า ปุ๊บติดเลยนี่
đây nè đây rồi cầm ôi tế có có khi
ปอโยเซนเจริญน่ะ
มาสิแล้ว นาก็เธอมาไงจะโจรมาไงจะโจรเวลาที่จะติดโจรอันติ้งตึงมงสีทองเสย
นี่เอง จานตูดนะปีบ่ะ
ទេយនោះមិនមាន
นั่นแหละ
เก่งเยียบ
ជាមានតែพริกไทย តែต้อง
พริกไทยมันเมียนตั้งเนาะ
อ่ะเสด็จ
ตะเบิดตั้งเนาะ
เอ๊ะไม่ตั้งไว้ ติ้ง
เดี๋ยวจะบ้านตุเวียเก
อันนู้นอันนู้นเจ๊จีบอันนู้น ยีเตียมแต่ อมเตียม แต่อันนี้มันตัวติ้งอันนู้นโอ้ตีสเน่ ตีเมียดมันตัวตีตีเมียดสเน่สเน่อะไรละเอียดละเอียดนะ
เออ
เดี๋ยวไอ้ลูกตู้ มันยังมาได้
ไม่ไอ้เนี่ย ไม่ไอ้ยังไม่เคย
ไอ้ ลักษณะ
อะไร
เตรียม โอ้ยเที่ยวที่โม มันโหโหเที่ยวที่
ว่าจะได้คนน้ำก็บอกน้ำมาทางเลย มันแล้วอร่อยอยู่ จะทำอะไรโกงบ้านไหน
อ่ะตัดนี่ ตัด นะมาปรุงเอง
มากินก๋วยเตี๋ยวเนอะ
วันนี้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
นี่น้ำส้มสายชูเนอะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
นี่อะไรชอบจูกันนี่นะน้ำส้ม
อันนี้อาจจะตุย
นี่นะ
ปรุงตัวเองนะ นั่นน่ะเส้นหมี่มีเด้อ
เพราะนั่นอันนี้กันก็ไม่ จะขี่รถนานนะบ้านนะ
แต่ไปกำซีนังกี้เปลี่ยนนี่ก๋วยเตี๋ยวกระเดากระเดาเดี๋ยวกินมีอะไรซีแจ้งสับซีเด้ ซีเอ้ยปึงตั้งจะรู้ซีกับเมียนแต่เกิด
กระเดาเนาะนี่
เติมเครื่องเลย
ตัวเลขขึ้นละมาแล้วสิรุน
ไอ้ก็ซีในเซลก็เรื่อยลงยกตัว
อยู่ตะตุนี่แค่เรื่อง
เรือตะตุเอ้รับมาซี
นี่มันคือคือดีนะ
ฮะ
เอาโกจินดู
นี่ทางนั้นเราถ่ายรูปอ่ะกี่เคยไล่มาค่ะ
เด็กที่ตัวเจ้าตอนจับเลย ตอนตอนตอนกระเบนมันมีนะตอนตอนจักกี่โยตวิ
อร่อย
แล้วกี่โยตอนจับ
นี่พอเยอะได้ ไอ้ปรับไอ้เจ้าโก เอาไอ้คือเจ้าวัดตะวันคือเจ้าวัดเมื่อกี้ เมื่อกี้น้ำมันเบิ้ลเมื่อกี้เลย
เรือลวดสันโต๊ะ
นู่นลูกตอนนี้ตอนนี้
เดี๋ยวกูก็
ยายแฮนไปเอา ดำโมทำไม มันตีหงาโมแบบเย่ เอ๊ะเอ๊ะ
เอาไปยาก
ฮะ
ส่งไม่ได้
ออกไม่ได้ลุกยื่น
เรื่องลูก
ยื่น เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว โต๊ะแดงนะคะ สัตว์สัตว์เบอเรียนแล้วนะโต๊ะสีแดง
ตัว ยังไงเป็นไง
ก็น้อยกระตูบหน่อย อีเลยฮะจะเดิมฮะ
เออเตเว้ยเตเว้ย
วิธีโอ้ยก็ได้
แต่กระยม
ตีมันจมตีเหี้ยแซ่บ
ไอ้ไอ้มันจะร่วมมันจะแน่น รู้รู้ไงจะมีโนตรา
เมื่อวานซื้อผักมาใบหนึ่ง
ลูกชิ้นในตำนาน
เมื่อวานอะไรนะ
ซื้อผักมาอีกใบหนึ่ง
อ๋อ
ใส่น้ำจิ้มให้ด้วยราด วันก่อนแม่กูซื้อไปกูกินคนเดียวหมด กิน ติ้งสัตว์มันเออติ้งลูกชิ้นมาตีเตอ ติ้งลูกชิ้นมาตีเตอหนู เออด่าเหยเนาะโคบติดว่ะ ตอนเงียมันเธอกับข้าว
อืม
ด่าสัตว์จรูหนูเธอก๋วยเตี๋ยวแห้งคุณ
อ๋อชื่อต้นทองอุไร
อุ่นละ
มึงกลับมามึงได้ทำขนตาไหม
ทำแล้วจนหลุดแล้วนะ
แต่ไม่ได้ทำแบบสะพรึง
เอาแบบธรรมชาติ
เออนี่ธรรมชาติสวย
ชินาเอไลตาโอหลุด ชาอยู่อ่ะ อร่อยไหมจ๊ะ ฮะยังไงเนี่ย ขอบคุณครับ หกก๋วยเตี๋ยวอ่ะแม่เธอโอ้ย เจียวเส้นโอ้ยเส้นเส้นวุ้นเส้น
ที่นั่นเฮ้ย ไปใบจาน
กิโนกินเยอะนะคะวันหนึ่ง
นี่เรา
วันละสามจาน เสาะเขมาเหรอ
กูยักยังไม่เข้าจะอ้วกวะ
ไปเดิมไหมสมมติถ้ากูไม่รู้กูจะตั้งชื่อสโตนเหมือนกัน
เหรอ
สโตนหันมานี่เร็ว มันเคี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูน้องมัน
เอา
อันนี้โคตรแรก
ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวโคคาโค
เปิดร้านเปิดร้านจ้า
มาหากูเนี่ย จับอืม
แซ่บครับ
จะเอ๋ อากระเดือเดือเดืออากระเดือเดือเดือ ฮัลโหลแม่ เหมือนบานโกนบานโอยแต่แล้วเนาะแม่นะฮะ
บานเต้
ฮะ โยม เฮ้ยเผาเหรอ